ได้เฮ็ดปานนี้เด้นี่
<laughs> ได้ย่างเป็ด
ย่ำให้เฮานั่นนะ
<laughs> มีความกดดันในใจในจักหน่อย
มาย่ำขออยากนี่เฮ็ดให้เขาทุกอย่าง ได้ยินบ่ล่ะเฮ้อ
<laughs> หักเขาคือเก่านั่นล่ะบ่อยต้น
ก็ล่ะ บอกไปสั่นล่ะ
<laughs> บ่ไปจังซั่นละ ย่างเป็ดครับ สองตัว ตัวละ120วันนี้อยู่ที่ห้องพัก ครับผม
บ้าเลยปักนั่นเบาผู้เดียวแล้วมัน
<laughs> มันบ่มีแนวเฮ็ดนะ
ไอ้ซื้อไปเจ็ดมาเนี่ยไอ้ยีเฮ็ดอำสู้กินเลยเฮ็ดขั้นตอนอย่างบอกทึกอย่างให้เขา
<laughs> ครับผม
พูดละ
มื้อนี้สิย่างว่าซั่นครับ
มันย่างเป็ดกาบเป็ดไข่
ครับผม
ไข่มันเบิดมันเลยจอย
<coughs> ไข่มันเบิดว่าซั่น ตัวละ120ครับซื้อนำ อาบัง เอสโวเซเวอยู่บาทนี้ นี่ปลาใหญ่ครับ
ได้กินกับปุ่นละอีกชั่วโมงกูวัวปุ่น ผมเฮ็ดผู้เดียวครับต้องเข้าใจครับ
ผมเฮ็ดผู้เดียว <laughs> ตัวหนึ่งผ่านไปครับ
บอกว่าก็เมื่อยใจกูก็ได้
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
กลัวมึงเอ้ยเรายังไม่ที่หอดกู
โอ้
มันบอกของบอกแขวเด้นี่กูบอกเลยคันเรามันซานั่น
<laughs>
มัน
เอาดิพี่เอาดิ มาเบิ่งขั้นตอนการพอคั่วไงครับ นี่ครับพ่อครัว ของเราอ้ายต้น รุ่นบุกเบิก
เราต้องให้ความสะอาดก่อนแล้ว
แห่งคอนกรีตทราย <laughs>
เอามาถู มันไม่ได้สกปรกนะครับเด้อไม่ได้สกปรกเด้เขาล้างอย่างดีเด้ครับ
อะไรบอม
คุณนะ สั่งภาพพร้อมสั่งภาพพร้อม
เออไม่เหมาะกับพี่หรอกผมว่า
สิเป็นการคั่วครับระดับต่อไป
แม่นบอ มันเป็นชุดเต็มตัวเลยใช่ไหม
ครับครับ รุ่นบูเบิกคอนกรีตได้เลยนี่ครับ
ฉันมาแล้วครับนี่หมอก่อน เขาจะไล่ออกแล้ว
<laughs>
แค่นี้เขาบดีเขาว่า ได้ยอดไล่ไหลกับแบ่งอ้ายจะขวดหน่อยเด้อ
<laughs> โอเคโอเคบ่มีปัญหา สักกะเฮ็ดสักกะเฮ็ด นี่ครับพอลูกพอเมีย รุ่นบุกเบิกเลยเด้นี่ พี่ต้นครับ คิดอยากเป็ดครับมื้อนี้ ได้จัดไปเลย2ตัวตัวละ120โอ้ยอยากให้พี่น้องมาได้กินแห้งเลยพี่น้องเลย
เอิ้นเข้ามาเอิ้นเข้ามาเข้ามาบ่ได้ดอกเอิ้นรถเอิ้นหลายๆ
นี่ครับ สุดยอด เดี๋ยวไปพ้อกันตอนย่างครับผม
จริงๆเอาหกต่ำก็แล้วเนี่ยแต่กันนะ
<laughs> นี่นะครับ เป็นบ้าน
เป็ดย่างไฟแดง
เป็นย่างไฟแดง
นี่ของกระเทียมสิอันนี้เฮ็ดว่าง่าย จริงกระเทียมมันต้องตำไง คนเบิ่งเขาว่าโอ้ยแม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะแม่นเด้ แล้วแต่คนมักคนแซ่บเด้อครับเด้ออย่าบรรดามาใส่ข่อยเด้ ข่อยแม่นดาราเด้
อ่า
มักจังไดก็เฮ็ดจังซั่นล่ะ ให้มันแซ่บปากเจ้าของ
เฮ็ดแต่ปากเจ้าของเด้อบ่ได้เฮ็ดแต่ปากผู้อื่นเด้อ
เฮ็ดปากเจ้าของบ่ได้เฮ็ดปากผู้อื่นเด้
เออ
เอามาจังไดก็เฮ็ดจังซั่นล่ะ เป็ดย่างรสดีบ่แม่นย่างเกลือ ปากมึงบอกว่า
ยกมือนะยกมือนะ นี่
ผ่าน
ปาดปาด
อย่าได้รสชาติเพิ่มเติมก่อนนี่นะ
น้ำมันหอยครับ
มันหอยครับ แซ่บบ่แซ่บอยู่ที่ปากเจ้าละ
<laughs>
บ่แซ่บก็ยังกับปลาสั่นตัว
เซลกันโยนกับป้า แล้วนะครับเหลือแต่หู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 จังหน่อยก็แล้วแหละ นะครับเครื่องใน เอาไว้ทาน ผัด ครับผม นี่วิธีย่าง ใส่ระบบนี่ครับ <laughs> เหล็กปิ้งเฮาบ่ใส่ครับ
อยู่บ้านนอกเขาปิ้งปงปิ้งปลาเฮ็ดจังซี่ล่ะไม้พงไม้ไผ่มีเฮาบ่มีไม้ไผ่เนาะ
เออ เออ เฝ้าบ่บาดนี่
บ่มี ไฟขึ้นวะ โอ้ไม่ใช่ล่ะปาก ไฟอยู่ไสล่ะปากเนาะ โอ้ยมันปากมันแบบลมก็บ่เข้าจัง
เอา
เทแล้วก็พื้นเลย
เฝ้าครับบาดนี่ ถ่าจักหน่อย
ยังไงคนดีใจเย็น
ใจเย็นๆ ทำอาหารให้อร่อยต้องใจเย็นๆ ครับผมกำลังเหลืองสวยเลยนะทีเดียว หอมโอ้ยให้ได้กินน้ำเด้พี่น้องเลย หอมกักอีหลี ครับ พร้อมดึก ให้
โน่นของคุณตัวนู้นคุณจะมาเอาปากเป็ดทำไม
หัวหน่อย
<laughs>
ไม่ปากเป็ดเขา
นี่ครับตัวที่สองมา
ไม่โน่นของคุณตัวนู้น
<laughs>
ตัดแล้วพา
โอ้ย
สมนา
โอ้โอ้โอ้หนูฟ้าเอ้ย
โอ้ย
นี่แหละครับ
อยากจะมาเอาปาก
แล้วครับฝีมือพ่อครัวเฮา นี่ ไอ้ต้น
กินได้กินครับกินบ่ได้ก็บ่ต้องกินครับ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เขี่ยทิ้งไป
เอานี่เอานี่
เป็ดย่าง
ไปอย่าลืมไป ครับเป็ดกินทีนี้
อุ้ย
มันยังไม่สุก
เอาไปย่างอีกก็ได้ตัว
นี่กินได้ นี่เรียกว่าปากเป็ด
ปากเป็ดก็กินได้
ปลา
การจบอุดรพาขอไก่ขอทานกินหน่อยก่อน
แซ่บครับผม
มีดใหญ่จะเอาไปทำฟันใหม่ซะรถ อันนี้เอามี
เฟรม
จอ
ครอบครัว ครับผม
ทำไมมึงพูดอย่างนั้น
อยากบอกอยู่ครับ คากิริ
ได้ใบงานออกแล้ว
ยัง5 โมงอ่ะ
แก้วไหมฮะแก้วไหม ทำแก้วไหม ใหญ่กูเฮ็ดผู้เดียวทุกอย่างมันก็บ่คือได้นี่กูว่า ทำแก้ว
ครับครับครับ ครับผม
เดี๋ยวเชื่อม หายมัน หล่นแล้วพ่อ3 ลูก กับแก้ม มุด
ป๋าเอ็มขอบอก
อ๋อกินเลย
ยังไม่หายเลย เธอแบ่งให้เบอร์เกอร์ด้วย
จำเจียวครับผม
จะเป็นตรง YouTube เหรอ
ครับผม
โอ้โห
<laughs> เห็นเขาทำมันได้เงินไงพี่
มันต้องยอดคนดูถึง
ครับผม
ยอดคนดูมันไม่ถึงมันไม่ได้หรอก
มันก็ค่อยๆไปค่อยๆไป
YouTube อะน้องพี่ก็ทำอยู่
อืม
ไลฟ์พวกกับรถไถนารถแข่งรถแข่งอะ
ครับผม
รถไถนาแข่งอะ
อืมโอ้รถไถนาแข่ง
รถกระแทนะเรือเกียร์โฟที่มันย่ำนาแข่งกันนะ
ครับผม
มันก็ทำ YouTube อยู่มันก็ยังไม่เห็นมันได้เลย มันต้องยอดมันต้องได้
ผู้ติดตาม1,000 คนมันเงินเดือนมันให้3,000ถึงไหม3,000 4,000ถ้าหมื่นคนขึ้นถ้าแสนมันจะได้โล่ <laughs> ได้โล่ยูทูบด้วย
เอาจับมึงดูว่า
มาแล้วครับ
เอาทำน้ำจิ้มอยู่ รับไป
ผมเห็นแต่พี่คนอย่างเดียวอ่ะว่าทำ
เฮ็ดแจวอยู่ มะนาวมันก็บ่เปรี้ยวอ่ะ
เรียบเยอะเราอ่ะกินกาแฟจนหลอนอ่ะ ฮะ
กินกาแฟหลอน
วันเลยโอ้โหกาแฟฟาดไป30 ปองงานไม่ได้ทำเลย
เวอร์ไปเมื่อเช้าผมกิน2กระป๋องเอง
แล้วผมให้อีกคนนึง
โมเมนผมกินบนรถอะกระป๋องหนึ่งใช่ไหมแล้วคุณต้นให้ไปกระป๋องหนึ่ง
ไม่ใช่ ก่อนออกจากบริษัทใช่ไหมพี่กินปองนึงใช่ไหม
ก็ผมซื้อไปทั้งหมด5กระป๋อง
พอไปถึงปุ๊บ พี่กินยังอ่ะตอนนี้ออกไป
ว้า หมดขวดเลย ไม่ทันเลย นุ่มมีคนเดียวไหม
ไม่เชื่อหรอกดูนะ
ครับ
ท่านแน่
เออมันเป็นไรหาแว่นมาให้ใส่ด้วย
หยาบ พี่น้อง
อยู่กับพี่มันวะ ร้านแว่น
พี่เป็นผู้หญิงเหรอ
ไอ้ต้นมาแม่
พี่เป็นผู้หญิงเหรอ
ชายสิ ครึ่งหญิงครึ่งชายอ่ะ
ใช่เหรอ พี่ไอเกิลนะ ทำไมเป็นคนงั้นนะ
แสดงว่าเป็นคนผู้แม่มันมาเนี่ย
ทำไมเป็นคนงั้น
ผู้พ่อแต่ว่า เขามีความเรียบร้อย
อ๋อ
จับให้มันแน่นสิลูกเดี๋ยวค่อยไปล้าง
โอ้ยอิ่มหน่อยพี่น้องเลย
จับไปเลยแน่น
บ๊ายบายสวัสดีครับจบสำนี้แหละ วิถีชีวิต ครับผม การอยู่การกินของ พนักงานในบริษัทก็แบบนี้แหละครับ สวัสดีครับผม